สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอดไนน์ Channel เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าว ฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้าบุหลันได้มีการโพสต์คลิป และก็ได้โพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน วี สอง โดยได้โพสต์คลิปที่ว่า
นะคะก็ฝากถึงนะคะ ช่องที่เป็น อะไรเนาะ ที่พูดนะคะที่พูดว่าเออเกี่ยวกับเรื่องว่า มีปู่พญานาคมียูทูบเบอร์ มีอะไรขึ้นมาแปลกประหลาดขึ้นมาในหมู่บ้านนะคะ ชาวบ้านได้ประโยชน์อะไรอย่าเอาชาวบ้านไปเหมารวมนะคะ ก็จริงๆป้าก็ไม่ได้ จะตอบเขานะจะตอบเขาว่าที่ที่ตรงนี้เนี่ย จุดตรงนี้ที่ทุกคนได้มารำนะคะได้มารำได้มาทำกิจกรรมได้มีการทำ YouTube นะขายของผ่านออนไลน์นะคะมีรายได้นะคะ เยอะกว่าปกตินะคะเยอะกว่าการไปรับจ้างดำนาไปรับจ้างขุดมันนะคะอันนี้ก็ไม่ได้เอาชาวบ้านอีกอีกอีกจำนวนหนึ่งนะคะเข้ามาเกี่ยวเพราะว่าเขาไม่ได้เข้ามานะคะเขาไม่ได้เข้ามาแล้วก็เขาไม่ได้เปิดใจ เขาไม่ได้เปิดใจที่จะรับโอกาสตรงนั้นนะคะเพราะอะไรคะทุกคน เพราะอคติในใจค่ะอคตินะคะอคติข่อยบ่อยากเว้าหลายเพิ่นว่าเด้เพิ่นว่าเด้ข่อยบ่อยากเว้าหลายคันเว้าหลายข่อยภาษีเว้าแนวอื่นที่เป็นตัวตนของข่อยเพิ่นว่าเด้เพิ่นว่านะ <laughs> ว่าฟังกันสั่นฟังบ่หลายดอกนะคะตัวตนจริงๆก็เปิดเผยขึ้นมาได้นะคะเปิดเผยขึ้นมาได้เขาจะได้รู้ตัวตนจริงๆนะอืมบ่แม่นว่ามานั่งเว้านะคะนะคะซึ่งไม่ใช่ตัวตนจริงๆของคุณเองนะคะมันดูฝืนๆแนบเบิ้งเลยมันเบิ้งฝืนๆนะคะพี่น้องนะคะส่วนหนึ่งที่เขามาร่วมกิจกรรมตรงนี้ที่ได้ อาจจะได้เยอะในสายตาของคุณจนคุณตาเป็นไฟพี่น้องนะคะคุณตาเป็นไฟนะคะทางช่อง YouTube อ่าถ้าชาวบ้านคนที่มีอายุเยอะหน่อยก็จะไม่ได้เป็นเป็นช่อง YouTube ใช่ไหมก็จะเป็นการรำบ้าง เวลาการรำก็จะมีการแก้บนมีไข่มีอะไรมาแจก อ่าให้นึกภาพก่อน คนที่พูดเนี่ย น่าจะได้น่าจะได้เคยไปรับของเหมือนกันนะ นะถึงจะไม่มากไม่มายก็น่าจะได้กินไข่นะ <laughs> น่าจะได้กินไข่อยู่นะ
ป้าบุหลันยังได้โพสต์ข้อความด้วยว่า คนดีชอบแก้ไข คนอะไรชอบแก้ตัว ไม่พาเอดมินไปเที่ยวตามปู่ อ้างว่าเพราะเอดมินยังไม่หายดี ฮ่าฮ่าฮ่า ตกลงแอดมินติดโควิดชิมิแตน แอดมินชุดนี้เคยโดนเมียนะหีหลอกไปทีหนึ่งแล้ว ตอนที่ไปเที่ยวที่ใต้นั่นแหละ มางวดนี้โดนแตนหลอกอีกเป็นแอดมินบริษัทมนโอมต้องหนักแน่นนะจ๊ะ แตนบอกอย่าเอาชาวบ้านมาเกี่ยวกับเรื่องของลานพญานาค เดี๋ยวนะแตนทั้งแตนกับผัวแตนนั่นแหละ พากันพูดเป็นร้อยร้อยครั้งรวมทั้งนำพวกยูทูบเบอร์ไพ่ๆของแตนพูดว่าชาวบ้านกกอกว่าไม่อยากพัฒนาไม่ชอบความเจริญขนาดพ่อแม่ไอ้ผวย พ่อผัวแม่ผัวแตนเริ่มด่าชาวบ้านกกอกตามลูกชายลูกสะใภ้ ไอ้ผู้ใหญ่บ้านวังเยี่ยมที่อยากขายที่ดินล็อกละเจ็ดหมื่นยังพูดตามอวยผัวแตนเป็นนักพัฒนา นอกจากแตนกับผัวเป็นจำเลยในคดีฆ่าเด็กแล้ว เลยขอบริจาคมาสร้างปูนปั้นให้โดนสั่งทุบทิ้งนี่แตนกับผัวพัฒนาอะไรที่กกอก พวกคุณสองคนยังพัฒนาจิตใจไม่ได้เลย เรื่องคนมารำแล้วได้เงิน หรือร้อยมาลัยแก้บนได้เงินทองมีของกินจากการแก้บนไปแจกกันนั่นมันก็ใช่แต่แตนคิดไหมว่าปาริจิตมันผิดกฎหมาย มันตั้งตรงนั้นไม่ได้เมื่อมันผิดแตนกับผัวต้องเปิดใจบ้างยอมรับความผิดบ้างหาทางแก้ไขให้มันถูกไม่ใช่ไปโทษชาวบ้านว่า อคติ ว่าไม่เปิดใจ จริงๆคนที่จะได้จากปาริจิตต้องเป็นคนที่อยู่ฝั่งพวยเท่านั้น ถ้าไม่อวยพวยจะเข้าใกล้แถวนั้นไม่ได้เลย อย่าบอกว่าชาวบ้านไม่เปิดใจ พวกแตนกับผัวต่างหากที่เป็นหมาห่วงก้าง แตนรู้แก่ใจดีขนาดน้องสาวแตนยังมาบ้านแตนไม่ได้เพราะอะไรแตนรู้แก่ใจ อย่าพยายามบิดเบือนเสแสร้ง ความคิดคับแคบแบบแตนกับผัว ความจอมปลอมไม่ยอมรับความจริงแบบนี้ ถึงไปวังเยี่ยมก็อยู่ไม่มีความสุขหรอก ไปบางขวางคลองเปรมน่าจะเหมาะสำหรับแตนกับผัว หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ปัวป้าคนพูดไม่ใช่หรอคะ หมดคำสีเวากับคนแนวนี้งึดหลายสู ลอยหน้าลอยตาให้ตลอดจนถึงเวลาเดินเข้าคุกนะคะ พอมีเงินปากดีขึ้นเยอะ มือถือพังต้องเปลี่ยนล่ะ หลอกลวงจัดหน้าใสกิ๊ก เป็นผู้หญิงที่น่าขยักขยงที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา กิ้งก่าได้ทองจะชูคอได้นานแค่ไหน รอดูกัน ก็พวกแกเป็นคนเริ่มกันทั้งนั้น อคติเพราะมั่นใจการทำงานของตำรวจ ว่าสองจำเลยฆ่าหลานมันลวงโลก ติดตามเพราะคดีน้องชมพู่ พวกนี้ไม่มีค่าอะไรที่จะน่าติดตาม อิจฉาอะไร คนมีจิตสำนึกที่ดีๆ เขาไม่มารับบริจาคขอทานกันกิน ตราบใดที่ยังมีมือมีทีน คบกันทุกคน และมีคนติดตามเป็นแสนๆ จะมีข้างไข่เน่าอยู่ไม่ถึงสองหมื่นหรอกนะ เขาดูรอวันที่จำเลยติดคุก นึกสภาพใส่เสื้อสีแดง นั่งเขี่ยขี้เถ้าไหม เบี้ยวคอม สภาพตอนนั้นไม่มีอะไรตายอยาก หนังหน้าแห้งๆ เหมือนคนอดอยาก จำสภาพของตัวเองได้ไหม แต่อีฉันนี้จะสองปี ยังจำสภาพได้เลย ก่อนหน้านั้นเมื่อปีกว่าๆ ฉันไม่น่าสงสารคนอย่างหล่อนเลยว่ะ ฉันพลาดได้ไง ณ วันนี้แม้แต่เสียงฉันก็ยังรังเกียจ ช่วงนาทีที่ ศูนย์จุดสามสาม จังหวะที่เต่นทำหน้าทำตา เน้นเสียง เยอะกว่าปกติ ผมนี่แทบจะเขวี้ยงโทรศัพท์ทิ้ง หลังๆมาเราก็ไม่ค่อยได้เข้าไปดูคลิปนาง กลัวโทรศัพท์พังนี่แหละค่ะ รับไม่ค่อยได้หลายเรื่อง นางเพิ่ม skill ความน่าหมั่นไส้ขึ้นเยอะเลยค่ะ ผมนี่ปกตินอกจากเมียตัวเองแล้ว ผมไม่ค่อยรู้สึกหมั่นไส้ผู้หญิงจริงจังเลยนะครับ อันนี้ไม่ไหวจริงครับ ไม่ใช่แค่มัน คือมันจะอ้วก อีกด้วย บอกไม่ถูก ภาษาใต้เรียกไฮ เห็นแล้วพองขน ผมอธิบายไม่ถูกจริงครับ แต่ไม่ไหว ดูรอยยิ้มสิครับ เหลือจะเชื่อ ฟังความทอแหลของนางไม่จบค่ะ คนที่เขาไม่มาหาโอกาสตรงนี้ เพราะเขาละอายแก่ใจ และก็รู้บาปบุญคุณโทษ ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นจากความสูญเสียของเด็กอายุสามขวบค่ะ นางกบในกะลาพูดแต่ละอย่างแบบหลงตัวเอง ไม่ดูต้นตอที่เขาพูด เพราะสามีของแกกับสมุนไพร่ผลพูดถึงชาวบ้านก่อน ซึ่งเขาก็เป็นหนึ่งในชาวบ้าน ก็เลยออกมาพูดแย้ง เจือกหาว่าเขาอิจฉา มีอคติ แกยิ่งพูดก็ยิ่งโชโง่ ความจริงไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันทุกวัน อยากจะให้ครอบครัวนี้และปูนปั้นย้ายไปวังเยี่ยม กกอกจะได้สงบสักที ทอแหลกรรมจะจัดการคุณเองนะ ไม่กลัวตอนนี้สักวันจะได้ลิ้มลองความเจ็บปวด เชื่อสิ แกไปหาต้นขั้วสคหนึ่งให้ได้ก่อน ก่อนที่แกจะออกมาเห่าแบบนี้ ถ้าไม่มี แกก็จะโดนข้อหาเพิ่ม